คือสำหรับพี่ๆมือใหม่อะนะครับนะ สงสัยว่ารากตะขาบกับรากธรรมชาติเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร ผมก็เลยมา แนะนำนะครับ แนะนำคร่าวๆนะครับนะ ผมให้ดูไม้สองต้นนี้นะครับนะพี่สังเกตดูความแตกต่าง จะมีความแตกต่างกันอยู่เยอะพอสมควรนะครับ แต่น้องบอกก่อนว่าไอ้ไม้สองต้นเนี่ยมันเป็นไม้คนละสายพันธุ์ แต่ว่าผมเอามาให้ดูเป็นแนวทางนะพี่นะ คืออย่างนี้ไอ้รากตะขาบเนี่ยมันจะเป็นต้นนี้นะ พี่มาดูนะครับ มาดูลองมาดูใกล้ๆ ไอ้รากตะขาบเนี่ยมันเกิดขึ้นจากวิธีการของเจ้าของสวนเองนะครับนะที่ทำขึ้นมานะครับ เพื่ออะไรเพื่อว่าให้รากเนี่ยมันมีความเป็นระเบียบนะครับ พี่สังเกตดูความเป็นระเบียบของมันนะครับนะไอ้ข้างล่างใต้ดินอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่โตนะครับนะพี่สังเกตลองดูเห็นไหมฮะมันก็จะได้เป็นความเป็นระเบียบนะครับ เหมือนกันสวยงามนะครับนะถ้าสำหรับคนที่ชอบแบบว่าระเบียบจัดๆอะไรเงี้ยแบบเนี้ยมันก็จะดีนะครับนะส่วนคราวนี้รากธรรมชาติ นี่ไอตัวรากธรรมชาติเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ถามว่าเป็นแบบนี้มันเป็นยังไงมันก็จะเป็นมายึกมายือเป็นลักษณะของเฉพาะต้นนะครับต้องบอกว่าเป็นลักษณะของเฉพาะต้น คราวนี้ แล้วมันไม่ดีหรือดีอย่างไรนะครับนะคือมันสวยทั้งสองแบบมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเราหมายถึงว่าผู้เลี้ยงนะครับอย่างผมอย่างพี่ๆอย่าง ใครก็ตามนะครับนะชอบแบบไหนนะครับเราชอบแบบไหนเราก็เลี้ยงแบบนั้นถามว่าอ้าวแล้วทำไมเราถึงทำรากตะขาบคือบางคนนะครับถ้า เขาก็จะมองอย่างเงี้ยมันไม่มีระเบียบมัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะบางทีมันเกะกะเก้งก้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะสำหรับคนที่ไม่ชอบเขาก็จะมองแบบนี้ส่วนรากตะขาบก็อย่างที่บอกนะครับว่า มันเป็นระเบียบ นะครับมันดูสวยงามแต่บางคนที่ไม่ชอบรากตะขาบเขาก็จะบอกว่า มันเหมือนกันไปหมดมี100ต้นมันก็เหมือนกันมี1,000ต้นมันก็เหมือนกันมันน่าเบื่อนะครับเขาก็จะเล่นแบบนี้เพราะอะไรเพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของต้นนั้นต้นเดียวอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้นะครับปีหน้าเดี๋ยวอย่างไรเราจะมาอัปเดตกันอีกแต่นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นให้พี่ๆมือใหม่ได้ศึกษากันครับ